บริษัท Sisel internatinal จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศ 2006 โดยคุณทอมมาเวอร์และลูกชายทอมจูเนียร์ โดยยึดหลักภารกิจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพและอาหารเสริมที่ทรงพลังที่สุดในโลก คำว่า Sisel ออกเสียงว่า Sisel ย่อมาจากคำว่า Science วิทยาศาสตร์ Innovation นวัตกรรม Success ความสำเร็จ Energy พลังงาน และ Longevity การมีอายุที่ยืนยาว ทั้งหมดนี้คือคำที่สื่อความหมายของบริษัท Sisel ของเรา ที่ Sisel เราวิจัยและพัฒนาเพื่อการค้นพบที่น่าตื่นเต้นทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างผลิตภัณฑ์ที่คุณไม่เคยพบมาก่อนจากที่ใดในโลก ที่ Sisel เราเลือกใช้แต่วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ และใช้กรรมวิธีอันทันสมัยในการผลิตเพื่อคงคุณค่าของวัตถุดิบให้คงอยู่ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับคุณค่าอย่างสูงสุด นอกจากนั้นเรายังไม่ใช้ส่วนผสมที่เป็นสารเคมีอันตรายที่ส่งผลร้ายต่อร่างกายไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้นหรือยาว เราเน้นความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก สินค้าทุกชนิดของ Sisel ผลิตภายใต้เครื่องหมายการรับรองคุณภาพ GMP และ Sisel Safe เพื่อรับรองคุณภาพในทุกกระบวนการผลิตของเรา ปัจจุบันบริษัท Sisel ได้เปิดดำเนินการทั้งหมดกว่า 30 ประเทศทั่วโลก ซึ่งกำลังมีการขยายตัวและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ดังจะเห็นได้จากหลายประเทศในทวีปเอเชียที่เริ่มเปิดดำเนินการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสำหรับประเทศไทย Sisel ได้เข้ามาเปิดตลาดเป็นประเทศที่สองต่อจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประสบความสำเร็จไปก่อนหน้านี้แล้ว ในระดับเอเชีย แต่สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศแรกที่ Sisel เข้ามาขยายสาขา โดยเน้นการบริการที่ดีเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจ และนอกจากนั้น Sisel ยังหวังให้ประเทศไทยเป็นฮับใหญ่ในภูมิภาคนี้ นั่นหมายความว่า ผู้นำที่อยู่ในประเทศไทย จะมีโอกาสได้เป็น upline ใหญ่ สามารถมี downline ในประเทศต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงถือเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับนักธุรกิจไทยและ Sisel ในครั้งนี้ บริษัท Sisel international ประเทศไทยจำกัด ได้เริ่มเปิดดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2554 ณ อาคารอโศกทาวเวอร์ ชั้น 18 สุขุมวิท 21 แขวงคลองเตยเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร และบริหารงานโดยคุณการศิรีธนบูรณ์ชูชัย นักธุรกิจหญิงผู้มากความสามารถและประสบการณ์กว่า 20 ปีที่ผ่านมา พร้อมกับความศรัทธาในแนวคิดนโยบายของภารกิจมาเวอร์ ด้วยความไว้วางใจและเชื่อมั่นที่คุณทอมมาเวอร์มีต่อคุณการศิรี ซึ่งเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในการผลักดันการดำเนินการทางการตลาด และนโยบายของบริษัท sisel เข้าสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะความตั้งใจจริง ซื่อสัตย์ และจากประสบการณ์มากมายด้านการขาย การบริหาร และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี คุณทอมมาเวอร์ได้มีความมั่นใจว่าคุณการศิรีจะเป็นแม่ทัพผู้นำพาความสำเร็จมาสู่สมาชิกกันอย่างทั่วหน้า ทั้งในประเทศไทยและกลุ่มอาเซียนทั้งหมด เช่นเดียวกับ sisel ทั่วโลกอย่างแน่นอน และกว่า 6 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่บริษัท Sisel international จำกัดได้ถือกำเนิดขึ้น ความสำเร็จต่างๆ เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่า ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลกธุรกิจเครือข่ายกำลังจะถูกบันทึกไปพร้อมกับเหล่านักธุรกิจ และสมาชิกของ sisel ที่จะประสบความสำเร็จกันอย่างทั่วหน้า เพื่อเป็นตำนานและแนวทางแห่งความสำเร็จไปสู่ลูกหลานอย่างยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่นในอนาคต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จไปพร้อมกับเรา เพื่อเปลี่ยนอนาคตของคุณ ให้เป็นอนาคตที่สดใสไปตลอดกาลกับเรา Sisel international ประเทศไทยจำกัด